ท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการครับเราอยู่ในช่วงของ ปรัชญาแห่งอาชูรอ คือห้วงเวลาแห่งการรำลึกถึงการต่อสู้ ของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ในการปกป้องศาสนาอิสลามอันบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นศาสนาซึ่งนำมาโดยท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นท่านตาของท่านครับ เราอยู่กับท่านวิทยากรครับท่านอาจารย์ฟารีด เด่นยิ่งโยชน์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จากตอนที่แล้วนะครับอาจารย์ครับ เราก็ มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในแง่มุมของในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเอง ก็เติบโตมาบางครั้ง แน่นอนครับแง่มุมในประวัติศาสตร์เหล่านี้เนี่ย เราไม่ค่อยได้รับการร่ำเรียนเป็นที่แพร่หลายนัก อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่ง เรามีความรู้สึกว่า อืม ท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามเองเนี่ย ท่านก็เป็นซอฮาบะห์
ครับ
นะครับ แล้วบรรดาผู้ที่มารบพุ่งกับท่าน ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายกองหรือว่าทหารต่างๆก็ล้วนแต่เป็น
อืม
ซอฮาบะห์
ครับ
หรือไม่ก็เป็นผู้ที่ได้ทันเห็นท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยซ้ำไป
อ่า
ฉะนั้นก็อาจจะมีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของการต่อสู้ แย่งชิงอำนาจกันระหว่างซอฮาบะห์
ด้วยกัน
ด้วยกัน ทีนี้มีข้อสงสัยว่า ในประวัติศาสตร์มีการบันทึก อาจจะเป็น สุนทรวาทของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามเองก็ได้ว่า ท่านได้แสดงเจตจำนง เป็นลายลักษณ์อักษรหรือที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างไรว่า จุดมุ่งหมายของท่าน
ครับ
นับตั้งแต่เริ่มออกเดินทางจากเมืองมะดีนะห์มาเนี่ย ท่านมีจุดมุ่งหมายที่แท้จริงอย่างไร
ครับ
ครับ
ก็มีคำถามอยู่หลายหลายข้อนะครับในคำถามเดียว
ครับ
คำถามแรกก็คือว่าบรรดา คนที่มีความขัดแย้งกันรวมทั้งท่านอิหม่ามฮุเซนด้วยเนี่ย ก็ต่างเป็นสาวกของท่านศาสดา แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ทางคุณอีซาก็บอกว่าทางพี่น้องมุสลิมหรือว่ามุสลิมในยุคหลังเนี่ย ก็อาจจะเกิด ความรู้สึกว่าไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่า เป็นเรื่องของซอฮาบะห์ซึ่งเรื่องของสาวกท่านศาสดาซึ่งเป็นการยากที่จะ ไปตัดสินเพราะว่าถ้าตัดสินว่าฝ่ายนี้ถูก ก็หมายถึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิด
ครับ
ถ้าตัดสินว่าฝ่ายหนึ่งถูกสังหารฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นฆาตกร ทำนองนี้ก็เลยเกิด เรียกว่าอาการเบื่อหน่ายหรือว่าอาการ หรือละทิ้งไปเลยไม่ให้ความสนใจนะครับ
ครับ
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ เกิดจากสาเหตุหลายประการด้วยกัน คือความ รู้สึกที่ว่ามันเป็นความขัดแย้งระหว่างซอฮาบะห์เนี่ยมันได้เกิดการ เกิดกระบวนการโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็ทำให้ประเด็นนี้เนี่ย ไม่สามารถ ทำให้มุสลิมเนี่ยรู้สึกว่าไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็ตัดสินได้ก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้ว
ครับ
ผู้ปกครองนี่ก็ยังเป็นฝ่ายของบะนีอุมัยยะห์ซึ่งเป็น คู่ ปฏิปักษ์กับท่านอิหม่ามฮุเซนโดยตรงเขาก็ได้สร้าง กระบวนการความรู้สึก สภาพแวดล้อมหรือว่าข้อมูลทางวิชาการ ที่ทำให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างซอฮาบะห์ด้วยกัน ทีนี้ถ้าหากเราถ้าหากว่าเรามาพิจารณาถึงข้อเท็จจริงนะครับ โอเคเราอาจจะเรายอมรับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เป็นซอฮาบะห์ทั้งคู่ แต่ว่าฝ่ายของท่านอิหม่ามฮุเซนเนี่ยมีสถานภาพอื่นอยู่อีกสถานภาพหนึ่งซึ่งชัดเจนมากที่สุดก็คือความเป็นอาลุนบัย
ครับ
ซึ่งอาลุนบัยเนี่ยเราก็ได้เคยพูดกันใน รายการครั้งที่แล้วว่า อาลุนบัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่อยู่กับอีกสิ่งหนึ่งคืออัลกุรอานสองสิ่งนี้ไม่ได้แยกจากกันเลย แล้วก็ท่านศาสดาก็บอกว่าตราบใดที่บรรดามุสลิมยังยึดถือสองสิ่งนี้อยู่เนี่ยพวกเขาจะไม่หลงทางตลอดไป ดังนั้นก็หมายความว่าถ้าหากว่ายึดถืออัลกุรอานเพียงเพียงสิ่งเดียวไม่ยึดถืออัลลุนไว้ ก็ไม่ได้รับการการันตีว่าจะไม่หลงทาง หรือยึดถืออัลลุนไว้เพียงอย่างเดียวแต่ละทิ้งอัลกุรอาน ก็ไม่แน่ก็ไม่ถูกปกป้องให้พ้นจากการหลงทางอย่างแน่นอน ทีนี้ความคู่ควรหรือว่าการคู่กันของอัลลุนไบกับ อัลกุรอานเนี่ยก็เพราะว่าอัลกุรอานเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องได้ถูกที่ต้องถูก อธิบายแล้วก็สอนให้กับบรรดา ประชาชาติของมุสของอิสลาม
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าอาลุนไบเนี่ยในฐานะเป็นญาติใกล้ชิดเป็นลูกหลานของท่านศาสดา อยู่กับท่านศาสดามามีความรู้เกี่ยวกับอัลกุรอานอย่างทะลุปรุโปร่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมาชิกแห่งอาลุนไบคนแรก ก็คือท่านอิหม่ามอาลีเนี่ยนะครับโดยวจนะ
ครับ
สิ่งที่ที่ท่านพูดไว้เองเนี่ยนะครับในหนังสือนะจุลบลากอเนี่ย ท่านได้บอกว่าไม่มีอัลกุรอานเนี่ยโองการไหนที่ท่านไม่ไม่รู้ว่า ถูกประทานมาตอนไหน ถูกมาทาถูกประทานมาเนื่องจากเหตุการณ์ใดและก็ถูกประทานมาเนี่ยด้วยด้วย เกี่ยวกับใครนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าฉันไม่ได้รู้รับรู้ในโองการที่ ที่ประทานลงมาเนื่องจากฉันไม่ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นด้วย ท่านศาสดาก็จะแจ้งถึงการลง โองการเหล่านี้ให้ฉันทราบและท่านก็สั่งให้ฉันบันทึกไว้ ในคราวที่มุอาวิยะห์ใช้อัลกุรอานผูกที่ปลายหอก แล้วก็บรรดาคนของท่านก็มาบีบบังคับให้ท่านยอมรับ ให้มีการตัดสินโดยอัลกุรอานท่านก็ยังบอกว่าแท้จริงเนี่ยพวกท่านเนี่ยอยู่กับฉันซึ่งเป็นอัลกุรอานที่พูดได้
ครับ
ทำไมพวกท่านจึงไปยึดถือเชื่อถืออัลกุรอานที่เป็นกระดาษอยู่ที่ปลายหอกซึ่งพูดและอธิบายสิ่งใดไม่ได้เล่า แค่สองวจนะหรือสองเหตุการณ์นี้ก็เป็นการยืนยันได้ได้ว่า อัลกุรอานและอัลลุลบัยเป็นสองสิ่งที่ต้องอยู่ ร่วมกันไปตลอด ทีนี้ท่านศาสดาเนี่ยได้สั่งให้เรายึดถืออัลกุรอาน ตามอัลกุรอานและอัลลุลบัย คำว่าเราในที่นี้เนี่ยก็คือบรรดามุสลิมตั้งแต่ วันแรกเลยที่ท่านศาสดาถือ ได้ประกาศศาสนามาจนถึงมุสลิมในคนสุดท้ายในโลกนี้จะต้องยึดถือ ก็หมายความว่านอกจากบรรดาสาวกที่เขาเป็นสาวกด้วยกันของท่านศาสดาเนี่ยบรรดาสาวกอื่นที่ไม่ใช่อาลุลบัยของท่านศาสดาก็มีหน้าที่ที่จะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามอาลุลบัย
ครับ
ที่เราจะมาอ้างว่าเราจะมาบอกว่าเขาเป็นอัสซอฮาบะห์เหมือนกันเขาเป็นสาวกเหมือนกันเราเป็นคนยุคหลังเนี่ยไปไปก้าวล่วงไม่ได้ แต่ในความเป็นซอฮาบะห์นั่นน่ะพวกเขาและเราก็คือมุสลิมในปัจจุบันในยุคหลังเนี่ยก็มีหน้าที่เช่นเดียวกันที่จะต้องปฏิบัติตาม อัลกุรอานและอัลลุลบัยทีนี้ผลจากการที่ไม่ปฏิบัติตามเกิดอะไรขึ้นก็คือหลงทางไงครับ อันนี้เป็นตรรกะง่ายๆที่เราไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปยกหลักฐานอะไรมากมายนะครับ ดังนั้นจึงสรุปตรงนี้ได้ว่า ซอฮาบะห์สาวกนั้นก็เป็นสาวกด้วยกันแต่ว่า สาวกอีกกลุ่มหนึ่งนั้นจะต้องปฏิบัติตาม อาลุลบัยที่ท่านศาสดาได้สั่งไว้นะครับ ทีนี้ ในเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าที่เราบอกว่าบรรดา แม่ทัพในกองก็รู้ว่าฮุเซนเนี่ยเป็นหลานรักท่านศาสดา บรรดาทหาร สามสี่ หมื่นคนที่มาอยู่ใน สมรภูมินั้นก็รู้ว่าท่านอิหม่ามฮุเซนคือใครทำไมพวกเขาจึงยัง ยืนยันที่จะต่อสู้แล้วก็บังคับเอาไบอะห์จากท่านอิหม่ามฮุเซนไปมอบให้กับยะซีดอีก อย่าลืมนะครับว่า ทันทีที่ท่านศาสดา ไม่ไม่ไม่ใช่เหตุการณ์ว่าทันทีที่ท่านศาสดาเสียชีวิตก่อนที่ท่านศาสดาจะเสียชีวิตเนี่ยท่านศาสดาก็ได้เคยกล่าวบนที่นอนของท่านว่า ให้นำเอากระดาษและเอาน้ำหมึกมาเพื่อที่ท่านจะได้บันทึกสิ่งหนึ่งไว้ที่บรรดามุสลิมทั้งหลายจะไม่หลงทาง ก็มีคนฝ่าฝืน ที่ไม่เอาน้ำหมึกและกระดาษมาให้ท่าน
ครับ
แล้วก็ยังอ้างอีกว่าขณะนั้นเนี่ยท่านศาสดาเนี่ยอยู่ในอาการเพ้อแล้ว ทั้งทั้งที่อัลลอฮ์ก็รับรองแล้วว่าท่านศาสดานั้น จะไม่พูดสิ่งใดนอกจากสิ่งที่เป็น วะฮยูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น แล้วก็ สิ่งใดที่ท่านศาสดาสั่งให้ทำหรือให้นำมาก็จงปฏิบัติสิ่งใดที่ท่านห้ามก็จงอย่าก็จงอย่าฝ่าฝืน
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกว่าบรรดามุสลิมนั้นไม่สมควรหรือว่าไม่อนุญาตให้ส่งเสียงดัง เกินกว่าเสียงของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือเมื่อท่านพูดสิ่งใดพวกเขาต้องรับฟัง ซึ่งไอ้ความว่าเสียงดังกว่าท่านศาสดาเนี่ยมันก็มีนัยยะอยู่สองนัยยะเช่นเดียวกันก็คือว่าเวลาท่านศาสดาอยู่เนี่ยอย่าอย่าถกเถียงอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเสียงดังต่อหน้าท่าน
ครับ
ซึ่งในในเรื่องเอ่อที่ท่านเจ็บป่วยอยู่เขาก็เถียงกันต่อหน้าท่านศาสดา อีกอันหนึ่งก็คือว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่เสียงแต่ว่าเป็นทัศนะ หมายความว่าอย่าเอาทัศนะของเราเนี่ยไป บดบังหรือว่าไปหักล้างทัศนะของท่านศาสดา เมื่อท่านศาสดาบอกให้เอากระดาษและเอาหมึกมาก็เอามา
ครับ
อย่าแสดงทัศนะว่าเรามีไอ้นั่นกุรอานอย่างเดียวก็พอแล้วศาสดากำลังเพ้อแล้วนี่มันทัศนะของเราซึ่งอัลกุรอานบอกว่าอย่าเอามาเป็นนั่น
อืม
เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ เหนือกว่าทัศนะของท่านศาสดา ทันทีที่ท่านเสียชีวิตพวกเขาก็ได้เดินทางกันไปที่ตำบลสกีฟะเพื่อเลือกตำแหน่งคอลิฟะ โดยทิ้งศพมัยยิตของท่านมัยยิตของท่านศาสดาไว้ที่ บ้านของท่านที่อยู่ติดกับมัสยิดนบวีแล้วก็มีซอฮาบะห์แล้วก็คนในครอบครัวของท่านไม่กี่คนที่จัดการศพ พวกเขาไปอยู่ที่นั่นถกเถียงกันทะเลาะเบาะแว้งกัน ชกต่อยกัน จนได้จนจนได้ตัวคอลิฟะห์แล้วเนี่ยกลับมาที่มัสยิดนบวีก็ต่อก็เมื่อ ศพของท่านศาสดาถูกฝังไปเรียบร้อยแล้วพวกเขาไม่ได้มีโอกาสฝังศพของท่านศาสดา หลังจากนั้นเขาเห็นว่าท่านอิหม่ามอาลีไม่ได้ไปไบอะห์ ยอมรับคอลิฟะห์ท่านที่หนึ่งเนี่ยเป็นคอลิฟะห์พวกเขาก็เลยยกขโยงกันมาที่บ้านท่านอิหม่ามอาลีแล้วก็ มา เรียกว่าเคาะประตูมาถีบฝาบ้านแล้วก็ สั่งให้ท่านอิหม่ามอาลีเนี่ยไปที่มัสยิดเมื่อไม่มีใครออกมาเนี่ยพวกเขาก็ บอกว่า ถ้าไม่ออกมาเขาจะจะเผาบ้านหลังนี้ จนมีคนในบ้านเนี่ยบอกว่า บ้านหลังนี้มันมีฟาติมาอยู่นะ ฟาติมาที่เป็นลูกสาวของท่านศาสดาอยู่เนี่ยเขายังบอกว่าแม้แต่ฟาติมาอยู่นั้นเราก็จะเผา หลังจากนั้นเมื่อไม่ได้ไม่สำเร็จเนี่ยพอเขาก็ถีบประตูบ้านเข้าไปเพื่อจะไป ลากตัวของท่านอิหม่ามอาลีมาซึ่ง ท่านหญิงฟาติมาก็อยู่หลังประตูแล้วก็โดนประตูนั้นกระแทกจนบาดเจ็บสาหัส รีวายะหรือว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้ก็ชัดเจน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ลากเอาอิหม่ามอาลีเนี่ยไปที่มัสยิดนบวี ในสภาพที่เชือกในคล้องคออยู่แล้วก็บังคับท่านให้เอาไบอะห์ เหตุผลหนึ่งที่บรรดา ซอฮาบะห์หรือผู้สนับสนุนคอลิฟะห์ท่านแรกเนี่ย ได้บีบบังคับท่านอิหม่ามอาลี ว่าให้ไบอะห์กับคอลิฟะห์ท่านแรกเนี่ยโดยเหตุผลที่ว่า ถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะมีความเหมาะสมในการจะเป็นคอลิฟะห์ ทาง ความเป็นญาติใกล้ชิดกับท่านศาสดาการเป็นลูกเขยท่านศาสดาการมีคุณธรรมความดีการมีความรู้ต่างๆเหนือกว่าคนทั้งหลาย แต่ว่าท่านอายุยังน้อย
ถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งสั่งเสียไว้ก็ตาม
อ่า อายุยังน้อย ปล่อยให้ผู้อาวุโสเขาเป็นผู้นำกันไปก่อนแล้ววัน หนึ่งข้างหน้าก็จะถึงวาระของท่าน ซึ่งท่านอิหม่ามอาลีก็ไม่ยินยอมไบอะห์แล้วก็ท่านก็ถูก กระชากลากถูให้ให้ไบอะห์ ระหว่างนั้นเนี่ยท่านหญิงฟาติมาซึ่งบาดเจ็บสาหัสแล้วเนี่ยนะครับ ได้ลากสังขารของท่านในชุดของท่านศาสดาที่นำมาสวมใส่ไปที่หลุมฝังศพท่านศาสดาซึ่งเพิ่งจะถูกฝังไปในเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็ท่านต้องไปร่ำไห้ร้องทุกข์ แล้วก็ ยืนยันที่จะ สาปแช่งบุคคลเหล่านี้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของบิดาของท่าน หลังจากบิดาของท่านเสียชีวิตไม่นาน ดีแต่ว่าท่านอิหม่ามอาลีเนี่ยได้สั่งให้ท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยไปบอกท่านหญิงฟาติมาว่า โดยคำสั่งของอาลีที่เป็นสามีของเธอเนี่ย จงอย่า ขอดุอาให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงลงโทษหรือว่า สาปแช่งพวกเขาท่านหญิงฟาติมาจึงละละทิ้งความตั้งใจนี้แล้วก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็มาพบลูกๆสี่คนเนี่ยกำลังอดอกสั่นขวัญแขวนอยู่ในบ้านจากความตื่นตระหนกที่ว่ามีคนมาบุกรุกที่บ้าน
ครับ
มาถีบประตูบ้านมามาถีบฝาบ้านนำคบเพลิงมาจะเผาบ้านของพวกเขาแล้วก็ยังลากเอาบิดาของพวกเขาไป แล้วก็ทำให้มารดาของพวกเขาบาดเจ็บสาหัส แล้วอีกเจ็ดสิบห้าวันต่อมาเนี่ยท่านหญิงฟาติมาที่เป็นบุตรสาวของท่านศาสดาซึ่งมีอายุเพียงสิบเจ็ดปีเนี่ยก็ได้สิ้นชีวิตลง โดยที่ ท่านจัดการอาบน้ำละหมาดละหมาดมักริบเรียบร้อยสั่งเสียให้ท่านอิหม่ามอาลีดูแลบุตรทั้งหลายแล้วก็สั่งให้ คนใกล้ชิดของท่านเนี่ยได้ดูแลครอบครัวต่อไปแล้วท่านก็ได้ นอนลงบนที่นอนของท่านและท่านก็เสียชีวิต เมื่อท่านอิหม่ามอาลีได้อาบน้ำมัสยิดให้กับท่านหญิงฟาติมาเนี่ยเพิ่งจะรู้ว่ามีบาดแผลตามลำตัวของท่านเนี่ยจำนวนมากมาย ที่เกิดจากการ กระแทกของประตูนะครับทั้งที่ไหปลาร้าทั้งที่แขนนี่ก็มีริวายะหมดที่โดน กระแทกจนบาดเจ็บสาหัสแต่ท่านไม่เคย ฟ้องร้องหรือว่าแจ้งสิ่งเหล่านี้ให้กับสมาชิกในครอบครัวของท่านทราบเพราะว่าเพื่อความสงบสุขแล้วก็ ไม่ให้มีความวิตกกังวลท่านเสียชีวิตและถามดูว่าสามีที่เป็นอัสดุลลอฮ์เนี่ยเป็น สิงโตของผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ที่กล้าหาญที่ใครได้ยินชื่ออาลีแล้วต้องต้อง หลบหนีไปในทันทีเนี่ย ต้องอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถปกป้องภรรยาของตนเองได้ก็เพราะต้องการที่จะรักษาความสงบสุขของ อาณาจักรอิสลามในเวลานั้นไว้เท่านั้นเอง แล้วท่าน หลังจากนั้นท่านหญิงฟาติมาก็เสียชีวิต
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย นะครับคือคือผมอยากจะถามว่าในทุกวันนี้เนี่ยถ้ามุสลิมเราเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์เนี่ย แล้วก็ไปเยี่ยมเยือนมัสยิดท่านศาสดาเนี่ยเมื่อเราไปเนี่ยเราเคยทราบกันไหมครับว่า สถานที่ฝังศพของท่านหญิงฟาติมาเนี่ยอยู่ที่ไหนเราทราบหมด บรรดาภรรยาของท่านศาสดากี่คนเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ
บรรดาสาวกคนสำคัญเสียชีวิตที่ไหนบ้างแต่ว่ามีใครเคยนึกเอะใจไหมว่าสถานที่ฝังศพอันมีเกียรติของท่านหญิงฟาติมาอยู่ที่ไหน ก็เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน เนื่องจากในวันที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยท่านได้สั่งอิหม่ามอาลีไว้ว่า ในการนมาดมัสยิดท่านเนี่ยให้นมาดในเวลากลางคืนแล้วก็ไม่ให้เชิญบุคคลที่มีความขัดแย้ง กับท่านมาร่วมนมาดให้บุคคลในให้สมาชิกในครอบครัวของท่านแล้วก็ ซอฮาบะห์บางคนสาวกบางคนที่ใกล้ชิดมาร่วมนมาดแล้วก็ให้ขุดหลุมที่จะฝังศพเนี่ย จำนวนหลายๆหลุมด้วยกันแล้วก็ฝังศพท่านไปในหลุมหนึ่งเพื่อที่ว่าเช้ามาเนี่ยคนเหล่านั้นก็จะไม่รู้ว่าหลุมฝังศพที่แท้จริง ของท่านเนี่ยอยู่ที่ไหน สาเหตุที่ท่านกระทำสิ่งนี้ก็เพราะว่าในวันเวลาเพราะว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยมันก็จะถูกปกปิดจาก ผู้มีอำนาจในในเวลาต่อมา แต่ว่าถ้าหากว่าหลุมฝังศพของท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะ ชี้จุดได้จากบรรดามุสลิมยุคหลังเนี่ยพวกเขาก็จะถามว่า หลุมฝังศพของฟาติมาอัซซะฮรอที่เป็นบุตรสาวของท่านศาสดา ที่เสียชีวิตในในในเวลาห่างจากท่านศาสดาเพียงแค่เจ็ดสิบห้าวัน อายุเพียงสิบเจ็ดปีเนี่ยอยู่ที่ไหน เขาก็จะตอบกันว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เมื่อไม่รู้ที่ไหนเขาจะถามว่าทำไมถึงไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็เพราะนางตอนที่นางฝังนางสั่งไว้ว่าไม่ให้บอกใครว่านางถูกฝังไว้ที่ไหน เขาก็จะถามต่อว่าแล้วทำไมนางถึงสั่งไว้ว่าไม่ให้บอกว่าสถานที่ฝังศพของนางอยู่ที่ไหน ก็เพราะว่านางถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตแล้วเขาจะถามต่อว่าใครกันเล่าที่ กล้าที่จะทำทำร้ายบุตรสาวของท่านศาสดาเขาก็จะเล่าเหตุการณ์จริงๆเรื่องราวของเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะถูกเผยแพร่ไปในหมู่มุสลิมไม่มีวันตาย
ครับ
แต่กันนั้นแหละนะครับในปัจจุบันก็ยังมีคนที่ น้อยมากที่จะรู้สึก สำเนียกหรือว่าตระหนักว่าเอ๊ะ สถานที่ฝังศพอันมีเกียรติของท่านหญิงฟาติมาเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน และประเด็นที่สำคัญที่สุดอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งเราก็อาจจะออกมานอกเรื่องกัรบะลาเรื่องอาชูรอนิดหนึ่งก็คือว่า ในวันพฤหัสบดีที่ท่านศาสดา ป่วยหนักจะสิ้นชีวิตเนี่ยวันเดียวกับที่เกิดเหตุการณ์ ที่ท่านสั่งให้เอาหมึกและกระดาษมาเนี่ยท่านได้ เรียกท่านหญิงฟาติมาซึ่งเฝ้าไข้ท่านอยู่เนี่ย ไปไปอยู่ที่ใกล้ๆแล้วท่านก็กระซิบที่หูข้างหนึ่งนะครับหูข้างซ้ายหรือหูข้างขวาก่อน แล้วก็หญิงฟาติมาก็ร้องไห้ แล้วก็ท่านก็มากระซิบที่หูอีกข้างหนึ่งหญิงฟาติมาก็เผยรอยยิ้มของท่านออกมา
ครับ
ความลับในการสนทนากันระหว่างสองพ่อลูกเนี่ยไม่มีใครรู้จนกระทั่งเมื่อท่านศาสดาได้สิ้นชีวิตลงเนี่ยท่านหญิงไอชะห์ ซึ่งเป็นภรรยาของท่านศาสดาก็ได้มาถามหญิงฟาติมาว่าในวันที่ท่านศาสดาจะเจ็บหนักใกล้เสียชีวิตเนี่ย ท่านได้กระซิบสิ่งใดในหูทั้งสองข้างของท่าน ท่านหญิงฟาติมาจึงบอกว่าในการกระซิบครั้งแรกที่ท่านกระซิบต่อฉันเนี่ย ท่านบอกว่าการเจ็บ ของท่านคราวนี้เนี่ยท่านจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอน ท่านจึงร้องไห้ด้วยความเสียใจที่บิดาที่เป็นที่รักของท่านจะต้องจากไป แล้วเมื่อ กระซิบในหูในอีกหูอีกข้างหนึ่งท่านก็บอกว่าบุคคลคนแรก ในมาดีนะห์เนี่ยที่จะเสียชีวิตตามท่านไปคือเจ้า หญิงฟาติมาจึงเผยรอยยิ้มออกมาด้วยความดีใจที่ว่าท่านจะได้กลับไป พบท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นบิดาของท่านเนี่ยโดยเร็วที่สุดเลยเป็นคนแรก ทีนี้เมื่อท่านศาสดาสามารถที่จะรู้ว่าท่านหญิงฟาติมาเนี่ยเป็นบุคคลแรกที่จะเสียชีวิตหลังจากท่านเนี่ย นะครับ แล้วท่านจะไม่รู้หรือว่าสาเหตุใดที่ท่านให้ท่านเสียชีวิต
ครับ
ท่านจะไม่รู้หรือว่าความทุกข์ทรมานก่อนที่ท่านหญิงฟาติมาจะเสียชีวิตเป็นอย่างไร แล้วท่านจะไม่รู้หรือว่าบุคคลใดที่เป็นผู้ทำให้ท่านหญิงฟาติมาเจ็บปวด คำว่าทำให้ฟาติมาเจ็บปวดเนี่ยมันก็ไปตรงกับที่ของท่านศาสดาที่กล่าวไว้ว่าแท้จริงฟาติมาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของฉัน ใครจะทำให้ฟาติมาโกรธ ก็เหมือนกับทำให้ฉันโกรธใครทำให้ฉันโกรธก็เหมือนทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพิโรธ ท่านศาสดาก็บอกว่าแท้จริงฟาติมาเนี่ยเป็นนายของบรรดาสตรีแห่งโลกทั้งผองเลยโลกนี้และก็โลกหน้าด้วย เอาทั้งเอาแค่สองวจนะนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้แล้วว่า ท่านศาสดาเนี่ยนอกจากจะรู้ว่าท่านท่านหญิงฟาติมาเสียชีวิต แล้วเนี่ยท่านยังรู้ด้วยท่านต้องรู้อย่างแน่นอนว่าเสียชีวิตเพราะอะไรและความเจ็บปวดที่สุดที่ท่านได้รับเนี่ย ก็ต้องเป็นความเจ็บปวดของบิดาที่ รับรู้ว่าบุตรสาวของตนเองจะถูกกระทำอย่างร้ายอย่างทารุณกรรมยังไง โดยที่ตัวท่านเองไม่มีโอกาสที่จะมาช่วยเหลือ นะครับอันนี้ก็คือคำตอบที่อาจจะยืดยาวสักนิดนึงแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นคำตอบได้ว่า ทำไมมันจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วก็เราสมควรที่จะมีทัศนคติอย่างไรต่อปัญหานี้ ทีนี้เรากลับมาที่คำถามเดิมที่เราพูดว่าแล้วบรรดามุสลิมต่างๆเหล่านั้นเขาไม่รู้จักเลยว่า ฮุเซนคือใคร ก็อย่างที่ว่าเนี่ยผมก็เล่ามาซะยืดยาวว่า เขารู้จักนะครับแต่ทำไมเขาถึงมามาล้อมอิหม่ามฮุเซนแล้วก็ต้องการสังหารสังหารท่านก็ผมก็ยกตัวอย่างแล้วว่า ในวันที่ท่านศาสดาเสียชีวิตเนี่ยหมาดๆเลยเนี่ยนะครับพวกเขายัง ฝ่าฝืนยังต่อต้านคำสั่งเสียแล้วก็สิ่งที่ศาสดาได้บอกไว้อันไหนถูกอันไหนผิดแล้วก็ได้บอกไว้ได้ว่าบรรดามุสลิมีนเนี่ย ประชาชาติมุสลิมเนี่ยสมควรจะปฏิบัติต่อครอบครัวของท่านอย่างไรพวกเขายังฝ่าฝืน
ครับ
แล้วห้าสิบปี ผ่านไปนะครับด้วย คำสัญญาแห่ง วัตถุสิ่งของเกียรติยศตำแหน่ง ทำให้บรรดาแม่ทัพนายกองและทหารเหล่านั้นลืมเลือน ความสำคัญของท่านอิหม่ามฮุเซนซึ่งเป็นสมาชิกคนสุดท้าย ของอะห์ลุลบัยต์ห้าคน ที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ครับนี่ก็คือคำตอบ ต่อคำถามของท่านของคุณอีสาครับ
ครับ ครับก็ นับว่าเป็นความโปรดปรานของเอมรัสตาลาอย่างหนึ่งที่มอบให้กับมวลประชาชาติมุสลิม จบจนถึงรุ่นของเรานะครับว่าการ เสียชีวิตของท่านหญิงฟาติมาเองเนี่ย ท่านก็ยังทิ้งสิ่งที่ เรียกว่าเป็นมูลเหตุที่ทำให้เราได้ฉุกใจคิดที่จะเข้าไปเรียนรู้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ก้าวข้ามสิ่งที่อาจจะขวางเราอยู่ว่า บางครั้งเราไม่กล้าศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยกับ สิ่งที่เราเกรงกลัวด้วยอำนาจของข่าวสารที่สืบทอดกันมาเป็น
ครับ
พันพันปีก็ได้นะครับอาจารย์ครับ
ครับใช่
ก็คงต้องทิ้งท้ายรายการสำหรับวันนี้ด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์